ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
คาถาบูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วสำรวมจิตกล่าวคาถา สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลีติ สิทธิกัมมังจิตตังมะมะ ข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังฆังจิตตังมะมะ เงินทองไหลมาณชาลีติ ฉิมพีมหาราพังพระวันตุเม วันนมัสการหลวงพ่อเงิน วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันศุกร์ พร้อมด้วย ดอกบัว หรือดอกมะลิ9ดอก หมาก3คำ จัดใส่พาน และธูป9ดอก เทียน1คู่ ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอบารมีพุทธคุณหลวงพ่อเงินคุ้มครอง ป้องกันภัยจากโจรผู้ร้าย ตลอดจนค้าขายดีเลิศ มีเมตตามหานิยม พุทธคุณของหลวงพ่อเงินเป็นที่รู้จักและเคารพนับถือของประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะวัตถุมงคล อาทิเช่น รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมและพิมพ์ขี้ตา เหรียญหล่อ ไข่ปลา จอบใหญ่และจอบเล็ก กระทั่งตะกรุด พระเนื้อดิน และความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์เป็นต้น หลวงพ่อเงินเทพเจ้าแห่งจังหวัดพิจิตร เป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศและมีอายุยืนยาวอีกรูปหนึ่ง อัตโนประวัติของท่าน เดิมทีท่านชื่อเงิน เมื่ออายุได้3 ขวบ ผู้เป็นลุงพามาอยู่กรุงเทพศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดชนะสงคราม ต่อมาเมื่ออายุ 12 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดชนะสงคราม ศึกษาพระธรรมวินัย คัมภีร์มูลกระจาย เวทมนต์คาถา และวิทยาการต่างๆจนแตกฉาน จากนั้นท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุครบ 20 ปี ณ วัดชนะสงคราม มีฉายาว่าพุทธโชติ บวชได้3 พรรษาก็ย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดคงคาราม หรือวัดบางคลานใต้ ต่อมาย้ายเข้าไปอยู่ที่หมู่บ้านวังตะโก อยู่ห่างจากวัดคงคาราม คนละฝั่งเท่านั้น ตอนที่ย้ายจากวัดคงคาราม หลวงพ่อได้นำกิ่งโพติดมาด้วย1 กิ่ง แล้วนำกิ่งโพนั้นมาปลูกเสี่ยงทาย ถ้าหากต้นโพตายก็คงจะอยู่ไม่ได้ แต่ถ้าหากที่นี่จะเป็นวัดขอให้ต้นโพเจริญงอกงาม ปรากฏว่าต้นโพเจริญงอกงาม แผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่โต หลวงพ่อเงินก็ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ที่นี่ด้วย และท่านก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่สุข ซึ่งหลวงปู่สุขก็ได้ฝากกรมหลวงชุมพรมาเป็นลูกศิษย์ด้วย หลวงพ่อเงินนั้น เกิดวันที่ 16 กันยายน ปีพุทธศักราช 2351 และมรณภาพเมื่อวันที่ 19 กันยายน ปีพุทธศักราช 2462 สิริอายุได้ 111 ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่